มาเร็ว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 อยู่ไหนรังน่ะเฮ้อรังอยู่ไหน ไหน อันนี้เหรอรังน่ะ นี่บ่ นี่ว่าหังน่ะ ฮะ อยู่ตรงไหน ไหนรังอยู่ตรงไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าวิ่งมาเด้อย่าวิ่งมาเด้ ฮะ มื้อนี้มาย่างเล่นนำนกน้อยคือเก่าจ้ะ นกน้อยว่าท่านใบบัวหนูดองวันนี้จะเทียบใบบัวให้นะคะ ใบบัวกับนกพุ่นน่ะ ห่างกันเยอะแยะเลย อ้อมมาฝั่งนี้ใบบัวมาอยู่ข้างๆ ขอถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยอย่าหวงคือหลาย เออ อืม นี่ อันนี้ย่างด้วยค่ะ กงเก่งกงเก่ง แต่เมื่อกี้มันนั่งลงให้เราเลยเนาะบัวเนาะจะออกไข่หรือเปล่าวะ
ถ้าโหลดไม่ติดถามว่าอะไรเนี่ย บอกเลย ไม่ยังเลย การลูกพี่
<laughs> ชานวี่นะคะชานวี่มาหยอกหยอกนกน้อย
เราออกกำลังกายวันละรอบ ขี่จักรยานไปดูนกกลับขี่กลับจบ
พี่โนรีก็ออกกำลังกายอยู่บ้าน
ขี่แค่นี้พอออกกำลังกายก็พอแล้ว โอ้ไม่ได้ออกหลุม หายใจภาพภาพเลย
อีหล่าสิออกไข่ได้นี่แม่นบ่ฮะ เดกลางปีกแล้วตัวผู้กลางปีกแล้ว ผสมแม่สมเจ้าน่ะ
มันล้ำดิเถื่อตัวผู้
อืม
ไอ้ตัวตัวไม่ล้
เอากลางปีกนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่เพิ่นกลางปีกนี่เห็นบ่
มันโชว์จักรแล้ได้บ่
อืม
จักรแล้มันขาวไหม
ลำแพนให้ดูหน่อย
ำย่าว่า ลูกกล้วยมันไม่กิน
ลำแพนให้ดูหน่อย
ว่ากินเลย
ลำแพนให้ดูหน่อย
หมูมันกินดีแล้ว
จิกตะขนมากิน ไปล่วงบัวเราเดินไปด้วย มันก็จะเดินตามเรามา ดี นางแบบนะคะ นางแบบ
นางใบ
เออ เดินมาเดินมา มาลำยองลำยอง ลำไย
ควร
มาเร็วเร็วเร็วลำไย มา
หัว
มาเร็วมาเร็ว
เพราะว่าห้อยสุดบ่มี
มามามากินหญ้านี่ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ร้านยิ้มขวดหน่อย
เอาทำไมขยะเยอะจังเลยอ่ะ ปื๊ดอันนี้ขาดหมดละ หุ่นยางเพอเวอร์เพอเวอร์มาเลย อ๋อยมันใกล้เกินไปแล้วอย่ามาใกล้หลายย่านอยู่ได้นี่โอ้ย <laughs> เอาเอากลางแขนหมดทุก <laughs> กลางปีกหมดตั้งสามตัวใหญ่แล้วบัดนี้นี่ ย่างเพอเวอร์เพอเวอร์มาใส่เฮาเฮาก็ย่านอยู่เด้ อืมเพิ่นน่ะขาเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นกางออกเห็นบ่จ้ะ
ไม่ใช่มันเยี่ยวเลย
มันจะเยี่ยวเลยขโมยถ่ายเอาตูดมันเลยนี่ มันจะไข่ด้วยนี่ตัวนี้นี่
ไอ้ที่เด็กปวดขี้ปวดเหี่ยวใส่ก็ขี้พูดพูดอยู่เลยเนาะ
เออ
นี่บอกเลย
อุ้ยนี่ไงมันชัยขน
บ่มีหมองขี้มันเหี่ยว คือแมวแมวได้ขี้มันแต่ว่าขี้มันเหี่ยว
นี่ อยากรู้เนาะว่าไข่ตรงนั้นเรามาจับเบิ่งถ้ามันแข็งๆแสดงว่าไข่ออกมาเนาะ
บ่บ่ดากโอโยมันตั้งใหญ่อยู่บนทุกตัว
เออ พู้นน่ะ จิกขนกิน พูนตัวน้อย
ไว้เบิ่งตัวน้อยอยู่บ่มีหำจักตัวตัวน้อยมันตัวแม่เบิดว่าเฮ้
นำโชค ผสมไม่ลวก ถ่ายระยะใกล้เลยนะคะ
รวบรวมความกล้า
รวบรวมความกล้า อุ้ยดูใบบัวดึงออกมาหน่อยลูก เออ เออ
รวบรวมความกล้า
นี่ถ่ายใกล้ๆ อุ้ยอุ้ยมันวิ่งให้ดู วิ่งให้ดู
ตกใจ
เออ แสดงว่าเมื่อคืนฝนตกเพิ่นมานอนอยู่ในนี่เด้นี่เนาะ พะเยิบพะเยิบมาละ
ตรงยังแบ๊ะ
<laughs> ใกล้เกินไปแล้ว ใกล้เกินไปแล้ว
กลัวเลย
<laughs> อยู่ข้างหลังไว้
เหยียบขีมเด้อ
เออ
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เออ ใกล้เกินไปแล้ว ตามใบบัวไปละ จะไปยั้งยางพบอบพบอบพบอบใส่อยู่นี่ ตัวเล็กมันทำอะไรนี่ แอบดูตัวเล็ก เฮ้ย เปียกหอดปากหอดคอนี่ ตัวเล็กนี่
ตรงยัง
นี่ อันนี้สามตัวน้อยแต่ไม่เล็กแล้วเด้อ
เคยนะ
มันใหญ่มากเลยเด้นี่
ใหญ่กว่าเดิมมาก
เออ ใหญ่กว่าเดิมมากเลยนี่ นี่
ปกติมันเตี้ยกว่าเธอ
เออ วิ่งละ วิ่งเล่นละนู่นเอานั่งไข่ นั่งไข่ นั่งลงไข่ นั่งลงไข่แม่
มันไม่ใช่ตัว
วันนี้เราเดินเยอะเลย มันพาเราเดินเนาะวันนี้เนาะ อืมเอาถ่ายใกล้ๆหน่อย อ้าปากให้ดูหน่อย ขอดูปากหน่อย
มันจิกลม
ขอดูปากหน่อย
จิกไม่โดนด้วยนะ
นี่มันจิกอ่ะ
อะ
เสียงเหมือน
ขอดูปากหน่อย
มันกัดการระยะไม่ถูก
อืมดูไอ้นำโชคดีกว่า มันยังไม่ผสมหรอกขายังไม่แดงเท่าไหร่ เอ้าแต่ว่าตูดอัน
เอ้ยมันจองเนาะ
ตูดทำไมอันตั้งขึ้นสั้นเทเล่จังสิ นี่ไง อันนี้คืออะไรนี่
นิ่งแล้ว
อย่าเด้อย่าเด้อย่ามาอ้าอ้าใส่น้องเด้น้องเด้นี่น้องใบบัวเด้นี่
น้องเลยเอื้อยไปบัวเนาะ
เออ <laughs> ถ่ายหน่อย ไอ้กี่ทีหลายดูตาเพิ่นงามงามจ้ะ เด้ตางามงาม
พี่เติมมาไหนพี่ชาย ปีละ อ๋อปีละบอก ซัมเมอร์มาไหน
วิ่งให้ดูหน่อยงั้นน่ะ ถ้าไม่ผสมก็วิ่งให้ดูหน่อย
ไอ้สับ
ไปไหม วิ่งให้ดูหน่อย
ซัมเมอร์วันที่ยี่สิบเจ็ด
วิ่งให้ดูหน่อยเร็ว
ซัมเมอร์ยี่สิบเจ็ด
ตบมือเลยตบมือให้มันวิ่งหน่อยพ่อ
ยี่สิบสอง
โอเค น้ำโชค
นายต้องการเรียนซัมเมอร์
น่ะ ตีนใหญ่ขาใหญ่สูง
ว่าเขามีซัมเมอร์คนไหน
น่ะ
ไม่ไปเล่นน้ำโขงเหมือนกัน เล่นน้ำโขงเล่นถึงไง
ว่าน่ะ
แต่ว่าเห็น เริ่มลงมาเห็น
ขาเพิ่นสีน้ำเงินเลยค่ะขาปีกสีน้ำเงิน ลำแพนให้ดูหน่อย อ่าลำแพนให้ดูหน่อย รอจับตะขาตุ้ย อุ่นอุ่นเออเพิ่นลอกแหม ลอกสงสัยสิผัดผัดผิวบ่ นี่ลอกแหม ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว มันหายใจฮึดฮัดฮึดฮัดอยู่นี่ จับตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้ตัวเยอะ
โอ้ยโอ้ยตัวนี้ก็ลอกเหมือนกันขี้ที่หลายจับแน่ วิ่งให้ดูหน่อยงั้นน่ะ วิ่งให้ดูหน่อย
ฟังฟังเสียงประชาแล้ว
ยามมื้อแลงก็มาย่างเล่นนำเพิ่นค่ะ
อืม
ได้ออกกำลังกายนำต่างออกกำลังกาย ไปหาใบบัวเร็วนู่นใบบัวอยู่ไหนใบบัวอยู่ไหนไปหาใบบัว อืม อย่าได้อ้าปากแรงเด้ โอ้กางปีกแล้วกางปีกแล้ว โอ้พุ่นน่ะตัวน้อยแล่นเล่น
เรือแลนมือพันตื่นหลายแลนเขาต่ำเสาไปเลยปั้น มันจะเบิดแต่ละบ้างนะ
เอา เบื่อมันหรอปะ เบื่อไอ้นกหรอปะ
ปั่นรอบเขื่อนไหมชันอ่ะ ปั่นรอบเขื่อนยัง
ป้าได้เหงื่ออยู่ในใบบัว เราเดินกับนกวันนี้ได้เหงื่อเลย
ตาบัวน้อยกลับแล้ว ไป ขี่จักรยานต่อแล้ว ยายบัวมาเร็วเว้ย
นำโชคนำโชคเอ้ยลำแพนให้ดูหน่อย จับขาหน่อยได้ไหม จับขาได้ไหมนำโชค เฮ้ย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 อ้าปาก แต่ตัวเมียสองตัวนั่นอยู่ ให้จับง่ายๆอยู่แต่นำโชคบ่อันนั้นพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งตัวน้อยแล่นเล่นพุ่นน่ะ ตัวเล็กอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ว้าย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 ย่างมาใส่กันไหม เอาใครใครนั่งใครนั่งใครจะทายให้นี่ เมื่อวานตัวไหนไข่ เมื่อวานเป็นไข่ของตัวไหน โอ้ยเมื่อยแล้วพี่น้อง มื้อหน้าสิมาทายให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะ ประเสริฐ ostrich ปากคาดฟาร์มจ้า